ข้อนี้เนี่ยใน choice มีคำว่า complete แล้วก็ ahead รูปต่างๆกัน นักเรียนลองดู choice ก่อนนะทำเองในใจก่อน แต่เดี๋ยวครูเบิร์ตจะเฉลยเลยครับ ข้อที่ถูกต้องคือข้อ AN ฮะทำไม AN ถูกอะครูเบิร์ตเดี๋ยวครูเบิร์ตจะเอาคำว่า completed ahead ไปใส่ในช่องว่างให้ดูก่อนนะ นักเรียนดูตั้งแต่ต้นเลย เขาบอกว่า despite the complexity of the project คำว่า despite เป็น preposition ฮะ เป็นส่วนขยายแบบหนึ่ง แปลว่าแม้ว่า ถ้าเป็นส่วนขยายอ่ะ ขอตัดไปก่อนได้ไหม เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับช่องว่างที่เขาถามถึง เขามีช่องว่างมาแถวนี้ใช่ไหมมันไม่เกี่ยว ประโยคหลักมันอยู่หลังคอมมาเป็นต้นไป มาดูประโยคหลัก ประโยคหลักเนี่ยมีคำว่า the team เป็น subject ทีมงาน managed เป็น verb แท้นะ เรียกว่า past simple แปลว่าจัดการใช่ไหม ส่วน to complete ตัวเนี้ยครูเบิร์ตชอบเรียกว่า verb เมียน้อย เพราะว่า managed เป็น verb แท้ ก็เปรียบเสมือนเป็นเมียหลวงอะถ้าเกิดมีเมียอีกคนหนึ่งตามหลังมา เมียอีกคนต้องเป็น verb เมียน้อยเนาะ ทีเนี้ยจำไปเลยว่า manage ถ้ามี to ตามมานะ มันต้องเป็น manage to แล้วตามด้วย verb เพียวฮะ manage to verb เพียว manage to verb เพียว verb เพียวคือห้ามผันห้ามเติม s e d i n g ใดๆทั้งสิ้น เช่น manage to complete ได้ manage to do something ได้ manage to finish something ได้ เข้าใจป่ะ แต่ว่าไอ้ complete เนี่ยก็เป็น verb ใช่ไหมแปลว่าทำเสร็จ it ก็เลยทำหน้าที่เป็น object ครับ เดี๋ยวครูเบิร์ตเขียนว่าเป็น verb เมียน้อยนะมอนอคือเมียน้อยนะ it เป็น object ของ complete อีกทีหนึ่ง ส่วน ahead of schedule ahead เป็น adverb เป็นส่วนขยาย adverb อยู่ท้ายประโยคได้อยู่แล้วนะครับ ส่วน prepo ก็ of ก็เป็น prepo ก็ส่วนขยาย ก็อยู่ท้ายประโยคได้ทั้งคู่แหละนะครับ ahead of schedule แปลว่าก่อนเวลาฮะ ahead of schedule ก่อนเวลา ahead of schedule ก่อนเวลา เดี๋ยวเรามาแปลกันนะว่า เอ๊ะทำไมมันถึงถูก ทำไมถึงรู้เรื่องนะครับ เขาบอกแบบนี้ครับว่า despite the complexity of the project complexity แปลว่าความซับซ้อน แม้ว่าจะมีความซับซ้อนของโปรเจกต์นะเว้ย the team managed to complete it ahead of schedule คำนี้แปลว่าอะไรนะ สีม่วงอะก่อนเวลาใช่ไหมทีมงานเก่งมาก จัดการทำโปรเจกต์เนี้ยเสร็จก่อนกำหนดอีกก่อนเวลาอีกนะครับ ถูกแล้วเพราะว่า the team เป็น subject managed เป็น verb แท้ และ managed to ตามด้วย verb เพียวฮะ complete เป็น verb เพียว it ทำหน้าที่เป็น object แล้วก็ ahead of schedule เป็นส่วนขยายเพราะ ahead of ถ้า ahead of อาจจะมองว่าเป็น prepo ก็ได้ ถ้ามองรวมกันหรือมอง ahead เป็น adverb ก็ได้ ยังไงก็อยู่ท้ายประโยคได้อยู่แล้วครูเบิร์ตแล้วทำไม B C D ผิดอ่ะ หนูไม่ยอมหรอกนะ ข้อ B ผิดนะ เพราะว่า manage to ตามด้วย verb เพียวใช่ไหมแต่ว่า completely ไม่ใช่ verb เพียวนี่ completely เป็น adverb แล้วมี it ตามอีก it เป็น pronoun เฮ้ย Adverb อ่ะหลายครั้งเลยจะขยาย verb หรือไม่ก็ adjective ไม่ได้ขยาย pronoun แบบนี้ผมว่าผิดหลายซับหลายซ้อนไม่เอา ข้อ C ฮะ completed อุ๊ย อันนี้ได้ถูกไหม แต่ผิดตรงไหน ผิดตรง is heading เพราะว่ามันคือ present con present con เป็น verb แท้แบบหนึ่งนักเรียน มันก็จะกลายเป็น verb แท้ ซ้ำซ้อนกับ manage ตัวนี้สิ manage ตัวนี้เป็น past sim เป็น verb แท้ไปแล้ว อันนี้มา present con อีก verb แท้หรือเมียหลวง มี 2 คน มี 2 ตัวต่อ 1 ประโยคไม่ได้ เมียหลวงทะเลาะกันตายเลย ผิดแน่นอน D dog ผิดตั้งแต่ completed แล้ว เพราะ manage to ตามด้วย verb pure จะมาเติม ed ไม่ได้ และ them ก็ผิด เพราะถ้าเกิดแทนด้วย project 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 เดียว ต้องใช้ it เป้า ใช้ them ไม่ได้ ถ้า them ก็สื่อถึงหลายโปรเจกต์มากกว่า ดังนั้นยังไงยังไงก็เป็นข้อ A ฮะ การที่นักเรียนเนี่ยวางแผนตารางงานนะครูเบิร์ตแนะนำนิดหนึ่งว่าหลายครั้ง บางคนจะวางแผนเป๊ะๆเลย แล้วครูเบิร์ตเจอกับตัวเองฮะมาทำไม่ได้รู้สึกท้อมาก เฮ้ย งานตั้งไว้ 10 อย่างทำได้ 3 อย่างเองแบบเนี้ยแนะนำแบบนี้ว่าเวลาวางแผนงานนะฮะวางแผน schedule ตารางเวลา ให้นักเรียนวางแบบหลวมๆ ให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยชนะได้ รู้สึกว่าเราสามารถทำงานเสร็จ ahead of schedule ก่อนกำหนดได้ เพราะว่าถ้าเกิดทำแบบนี้บ่อยๆ เราจะมีกำลังใจมากขึ้น เราจะอยากทำงานมากขึ้น ลองไปใช้ดูนะครับ